คือความแปลกของผมก็คือถ้าผมยิ่งเศร้ายิ่งเซ็งผมก็จะได้งานใหม่ๆซึ่งมันก็แอบเศร้าเหมือนกันผมเคยแบบไหว้พระบอกว่าเออบางทีชีวิตมันไม่ต้อง
อืม อืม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  เศร้าขนาดนี้เหรอ
hurt ขนาดนี้ตัวเรานั้นเราอยากให้งานเราเหมือนเป็นที่แบบรู้จักอยากให้เหมือนงานเราแบบได้ไปแสดงงานเหมือนให้คนเห็นแบบผลงานของเราเงี้ยแล้วเหมือนรู้สึกว่าประตูมิติเนี่ยมันก็พาเราไปได้ไกลแบบไกลกว่าที่เราตอนแรกเราหวังไว้ด้วย
อืม อืมอืม ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
คือผมไม่ได้แบบฝัน สูงเกินไปแต่ก็แบบไม่ได้ต่ำเกินไปเราเริ่มงานจากความ
อืมค่ะอืมอืม
ตั้งคำถามความเศร้าแล้วเหมือน
ค่ะ
หลังๆเราพูดถึงการวาร์ปเข้ามาแบบหาตัวเองเพราะว่าเราพูดถึงวาร์ปเอาไว้ข้างนอกแบบเยอะแล้ว
อืม นี่คือรายการ Art Citizens พลเมืองศิลปะ รายการที่เชื่อมโยงเอาผู้ที่รักและสนใจในงานศิลปะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติ passion ของเขาที่มีต่อโลกศิลปะ ค่ะก็สวัสดีค่ะคุณก้องกานก็
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะพี่จิ๊บอยากจะขอย้อนไปตอนจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นศิลปินแล้วกันนะคะถ้าเราเริ่มเป็นตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆอะค่ะมันมีจุดเริ่มต้นยังไงที่ทำให้มารักหรือว่าชอบในศิลปะอะค่ะ
เกิดมาก็ชอบเลยอ่ะเออ
อืมอืม
อาจจะเริ่มจากดูการ์ตูนด้วยครับดูการ์ตูนญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ตอนเด็กก็วาดการ์ตูนญี่ปุ่นวาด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 แล้วก็เหมือนแบบชอบวาดรูปมากตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเอ่อตอนแบบ
อืม อืมอืม
วันหยุดอะไรเงี้ยที่บ้านก็จะส่งไปเรียนศิลปะตอนเด็กๆด้วยแต่จริงเรียนหลายอย่างนะ
อ๋อ อืมอืม
เรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนหมดเลยอะแต่แบบ
อืม อืม
อย่างอื่นทำทำแล้วไม่ค่อยรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีด้วยอันเนี้ยเหมือนแต่พอเนี้ยเราทำแล้วรู้สึกว่า
อืมอืม
เออเราเราทำได้ดีแล้วเราชอบมันชอบมันมากๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยทำ
แล้วจริงๆแล้วรู้ตัวตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะว่าแบบเฮ้ยยังไงเราต้องมาทางนี้ถ้าถามในตอนนั้น
ตอนเด็กๆไม่รู้ว่าไปทางนี้ครับตอนเด็กๆก็ถ้าถ้าถ้าตอนปหนึ่งเลยคุยกับถามเป็นอะไรก็บอกอยากเป็นหมออยู่แล้ว
อืม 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 อืมอืม
เพราะตอนนั้นมันโดนโดนเซตว่าหมอคือแบบมันเลิศเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เออถูกถูกเนอะ ค่ะค่ะใช่
อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ทางที่เราเรียนไม่ได้ไม่ได้เกรดเยอะด้วยอะไรเงี้ยแต่เหมือนเราไม่ได้รู้ว่ามันมีอาชีพอะไรบ้างแต่คือแค่รู้สึกว่า
อืมอืม ค่ะค่ะ อืม
ตอนวาดรูปเรามีความสุขแล้วเราแบบไม่ต้องมีใครบังคับให้เราวาดอะไรเงี้ยเพราะตอนเด็กถ้าเราไม่อ่านหนังสือด้วยอะขี้เกียจอ่านเงี้ยที่แม่ก็จะแบบ
อืมอืม ค่ะ
อ่านสิอะไรเงี้ยสังคมเลขเอ่อไทยอังกฤษอย่างเงี้ยเราเราไม่เราไม่ชอบอ่านหนังสืออะ
อืม อืม
แต่เรารู้ว่าเราเราชอบวาดรูปอะแบบไม่ต้องมีใครมาบังคับ
อืมอืม ทราบมาว่าตอนสมัยเรียนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรียนมหาลัยเนี่ยจบสาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ใช่ไหมคะจากศิลปากร
ครับ ใช่ครับ
อยากทราบว่าตอนนั้นนะคะตอนที่เราทำงานศิลปะในช่วงวัยเรียนเนี่ยมันมีกลิ่นอายอะไรที่ส่งผลมาถึงงานในปัจจุบันบ้างไหมคะ
อืมตอนนั้นไม่เลยครับก็คือทำไปทำไปเรื่อยเลยครับพอดีเหมือนเขาก็จะมีโจทย์ให้เหมือนตอนเรียนมันเหมือนเป็นแบบฝึกหัดมากกว่ามันก็แล้วแต่ว่าแบบแต่ละโจทย์คืออะไรแล้วเราก็เหมือนแบบหาเรื่องราวเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
ไม่เลย ค่ะ อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นถ้าพูดเทียบแล้วไม่เหมือนเลยถ้าเทียบกับงานปัจจุบันนะ
อืม ก็ อาจจะมีหน้าตาหรือแบบว่าเส้นเส้นสายบางอย่างที่คล้ายๆแต่แบบว่าคอนเซปต์ตอนนั้นยังไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
develop
แล้วอ่ะงั้นเราขอเข้าสู่ตอนช่วงทำงานละพอจบปุ๊บนะคะหลังนั้นก็คือได้ข่าวว่าทำงานเป็นครีเอทีฟนะคะโฆษณาเนาะ
ครับ
เรียกว่าคุณก้องกานเป็นดาวรุ่งนะคะของวงการโฆษณาเลยเพราะว่าได้รางวัลคานจากเบิร์นคานซึ่งก็คือ Cannes Lions ที่ถือว่าเป็นรางวัลระดับโลกแล้วก็รางวัลสูงสุดในวงการของครีเอทีฟโฆษณานะคะแถมยังได้จากรางวัลอื่นๆอีกรวมแล้วแบบติดต่อกันถึงสามปีอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คือเรียกว่าเป็น high flyer เลยถ้าถ้าเทียบในตอนนั้นเนาะแต่มันน่าแปลกใจอันนี้อยากถามนิดนึงว่ามันมีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เรา
ครับ อืม
ตัดสินใจลาออกจากอาชีพนั้นแล้วเดินทางไปสู่เส้นทางอื่นค่ะ
อืมคือตอนแรกอะผมชอบโฆษณามากๆแล้วก็เหมือนเรียนชอบงานครีเอทีฟด้วย
ค่ะ
ครับแล้วก็ได้ลองทำซึ่งงานเนี้ยมันให้เอาพูดตรงมันให้ประโยชน์เรามากๆเลยครับมันให้ทั้งแบบวิธีการคิดวิธีการแบบ
อืมอืม
step ในการคิดงานต่างๆอะไรเงี้ยไปถึงการที่เหมือนเอ่อ present งานด้วยซ้ำ ผมก็เลยแบบแต่แต่ถึงจุดหนึ่งอ่ะผมทำอยู่ทำมาสองปีครึ่งหรือสามปีอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบไม่เห็นตัวเองไปเป็นแบบ
ค่ะ
Creative Director อี ซี ดีหรืออะไรเงี้ยที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเรา
อืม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  ค่ะ
เราชอบแบบอะไรที่มันแบบ freedom แบบกว่านี้เราชอบทำอะไรที่แบบ
อืมอืมอืม
อยากทำอะไรเพื่อเพื่อตัวเองบ้างเพราะว่าเพราะว่าโฆษณามันจะเหมือนทำเพื่อลูกค้าทำเพื่อโจทย์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราได้โจทย์มาเราก็ได้คิด
อืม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  ค่ะ
แต่พอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่าเออเราอยากลองทำอะไรที่แบบเพื่อตัวเองเล่าเรื่องของตัวเองบ้างผ่านเรื่องราวของตัวเอง
อืม อืม งั้นเข้าสู่ตอนนิวยอร์กแล้วกันเนาะชีวิตในนิวยอร์กนะคะทำไมต้องเป็นนิวยอร์กด้วยอ่ะ
คือเราก็ไม่ได้ทำการบ้านเยอะด้วยครับคือเป็นคนเหมือนตามความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเออตอนแรกคิดแค่ว่าแบบจะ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 ลอนดอนหรือนิวยอร์กแค่นั้นเลยเพราะรู้สึกว่าเป็นเมืองที่แบบว่า
อืมอืม อืมอืม
happen เราก็รู้สึกว่าเออเข้าใจเข้าใจง่ายในการอยู่เหมือนเราเราเรารู้ว่ามันน่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืมอืม
แต่พอดูงานเราวิธีการอ่าวาดรูปของเราอะเรารู้สึกว่างานเรามันดูเป็น pop art มันดูเป็นแบบ
อืมอืม
ทางอเมริกามากกว่าก็เลยก็เลยตัดสินใจไปแค่นั้นเลยครับ
ค่ะ อ๋อโอเคค่ะเพราะนั้นก็เลยจบที่นิวยอร์กนั่นเองนะคะ
ใช่
อ่ะงั้นเราเรามาพูดดีกว่าว่าแล้วเราเริ่มต้นเป็นศิลปินชาวเอเชียในนิวยอร์กได้ยังไงคะ
คือตอนแรกก็ต้องไปเรียนภาษาก่อนครับเพราะว่าพูดพูดไม่ได้เลยครับอืมเราก็เหมือนแต่เป็นคนเหมือนชอบไป
อืม อืม
ดูงาน art อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอืมอืม
แล้วก็มาเริ่มทำจริงๆประมาณปีที่สองปีที่สามก็เริ่มแบบว่าเออทำไงดีที่แบบ
อ่า
ที่แบบว่าเอออยากอยากอยากโชว์งานที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีหลายครั้งที่แบบว่าเอาเรซูเม่ไปยื่นเดินเดินยื่นตามแกลเลอรี่นะตลกมากคือแบบจริงๆเขาไม่รับพวกเรซูเม่แบบนี้ขนาดนั้นอะเขาเหมือนเขาจะมีแบบ
อืม อืม
year plan อยู่แล้วว่าแบบ
อ๋อเขาเลือกใครเลือกใครอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ให้ใครโชว์แล้วเราตลกว่าแบบเราก็เดินไปดุ่มๆเราไม่รู้ไงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รับหรอกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืม
อืมแล้วก็ จุดหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเกิดความแบบว่า depression แบบ depressed มากๆก็เลยแบบ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าคิดภาพถึงเหมือนประตูเหมือนประตูมิติที่เหมือนอยากพาเราแบบ
อืม
เอออยากกลับไปที่ไทยหรืออยากไปเจอที่แบบ
อืม
ที่ที่ดีกว่านี้หรือแบบว่าตอนนั้นมันมีเรื่องของแบบการข้ามผ่านบางอย่างคือทุกคนที่ไปนู่นมันก็จะเหมือนต้องต้องสู้กับชีวิตเนาะเพราะว่านิวยอร์กมัน tough มากแล้วก็
อืมอืม อืมอืม อืม
เราก็เป็นเรื่องของแบบ แอล จี บี ที ที่เราเคยไปแบบ Pride มันที่เขาเหมือนเรียกร้องสิทธิอะไรบางอย่างคือทุกคนเหมือนอยากจะไปที่ที่เป็นที่ที่ดีกว่าเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
เออมันก็เลยเห็นเห็นภาพนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยเริ่มเริ่มทำโปรเจกต์ที่เป็น
อืม
teleport ขึ้นมา
อืม
อืมแล้วก็ตอนแรกเงี้ยแกลเลอรี่อะไรหรืองานเราก็ไม่เราเหมือนเราเป็นเหมือนคนต่างด้าวอ่ะก็ไม่มีไม่มี connection อะไรเงี้ยก็เลยแบบมีพี่ที่รู้จักอะครับเขาก็แนะนำว่า
ค่ะ
ลองทำเป็น sticker bomb ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
อืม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 
เอาไปแปะตามที่ต่างๆในนิวยอร์กก็ไปแปะแปะแปะแล้วเราก็ลองแบบส่งเรซูเม่ส่งอะไรไปที่แบบพวก
อืม อืม
community street art ที่นู่นเพราะว่ามัน
ค่ะ
submit ง่ายกว่าแล้วเขาเขาเหมือนเปิดกว่าถ้าจะไปอยู่ในแกลเลอรี่เลยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
ก็เริ่มทำ street art ก่อนแล้วก็
อ่าอ่า
ต่อมาเรื่อยๆครับ
อืมอืมแล้วถ้าคิดว่าแต่ผลงานชิ้นไหนที่นิวยอร์กที่รู้สึกว่าทำให้เราเป็นที่รู้จักมากที่สุดคะ
ก็น่าจะเป็นงานที่เหมือนเราได้ paint เหมือนเป็นคอนเทนเนอร์สีขาวตรงในในแมนฮัตตันนะครับก็ใหญ่ประมาณแบบสิบกว่าเมตรเป็นเป็นเป็นแบบคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ่งมันก็เหมือนเป็นที่ที่แบบคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะๆ
อ่าคุยเรื่องผลงานบ้างนะคะผลงานที่พี่จิ๊บเห็นว่าเป็น signature เลยของคุณก้องกานนะคะแล้วก็เห็นมาหลายๆ exhibition ที่ผ่านมาเนี่ยก็แน่นอนมันจะเป็นจากแนวคิดที่มาจาก inner ของตัวเองอาจจะแรงบันดาลใจตอนที่อาศัยอยู่ที่นิวยอร์กใช่ไหมคะมันก็เลย
พูดถึงอิสรภาพพูดถึงการการเดินทาง
ใช่ ใช่ใช่อย่าง teleport อะไรที่มันแต่ว่าสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นเรื่องของหลุมดำที่เหมือนสื่อถึงการ
ใช่เหมือนเราแบบวาไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย
วาร์ปไปสู่ที่หนึ่ง ใช่ใช่ไหมคะคือเห็นเยอะมากเลยอยากถามว่าณวันนี้รู้สึกว่าตัวเองได้วาร์ปไปสู่ความฝันหรือความหวังที่เราเคยวาดไว้เหล่านั้นแล้วหรือยังคะ
จริงๆมันก็เลยกว่าแบบมันก็ไปไกลกว่าที่คิดตอนแรกไว้เยอะเลยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ อืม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 
คือเราอ่ะเคยแบบอยากสำหรับตัวเรานะเราอยากให้งานเราเหมือนเป็นที่แบบรู้จักอยากให้เหมือนงานเราแบบได้ไปแสดงงานเหมือนให้คนเห็นแบบผลงานของเราเงี้ยแล้วเหมือนรู้สึกว่าประตูมิติเนี่ยมันก็พาเราไปได้ไกลแบบไกลกว่าที่เราตอนแรกเราหวังไว้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของแบบถ้าเป็นเรื่องของสังคมอะไรเงี้ยผมก็เคยทำ
อืม อืมอืม ค่ะค่ะ อืม
warp เกี่ยวกับเอ่อ สิทธิเกี่ยวกับ แอล จี บี ที อย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า
อ่าใช่ใช่
เออทุกวันนี้โลกมันก็เปิดกว้างให้กับ ทุกอย่างมากขึ้นเหมือน
อืมอืมอืม
ความคิดอิสระใครเป็นอะไรก็ได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ทุกคนจะเห็นเยอะๆเลยก็เพราะว่าคุณก้องกานเนี่ยจะร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยมีหลักการในการวางสมดุลนะคะระหว่างความเป็น identity ของความเป็นก้องกานกับแบรนด์ commercial ต่างๆนั้นนะคะยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
อื ม โชคดีที่แบบลูกค้าเขาเรียกว่าที่ติดต่อมาเขาค่อนข้างเหมือนเข้าใจงานเราอยู่แล้ว
อืม อืม
พอเราทำอะไรอ่ะเราก็เขาก็จะ adapt กับเรื่อง teleport ของเราไปโดยแบบ
อืมอืมอืม
ไปโดยปริยายหมายความก็จะแบบนำเสนอเรามาว่าเออเราเลือกเลือกผมเพราะอะไรอย่างเงี้ย
ปริยายค่ะ ค่ะ
ดังนั้นการทำงานมันจะค่อนข้างเป็นตัวเองมากๆเลยครับแล้วเหมือน
อืมอืมอืม
ลูกค้าเขาก็จะให้เกียรติผมในการแบบผลิตงานเขาก็จะแบบแก้แก้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็
อืมอืมแล้วก็ถือว่าโชคดี
เราก็รู้สึกว่าสุดท้ายเรารู้สึกว่าเราทำ commercial art แต่ยังมีความเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ
artwork อยู่คือไม่ได้เป็นแบบ
อืมอืม
วาดเพื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือการ
ค่ะค่ะ
collab มันคือการแชร์ระหว่างแบบ
อืม
เอ่อ artist กับ product ดังนั้นน่ะมันคือการแชร์ดังนั้นแบบ
ค่ะ อืม
เขาก็ให้สิทธิ์เราแล้วก็ฟัง
อืม
brief เขาอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
พอถ้ามันถ้ามันเจอกันตรงกลางได้ผมว่ามันก็จะได้งานที่แบบ happy ทั้งคู่แล้วก็ identity ผมก็ยังอยู่
ถ้าในฐานะศิลปินเนี่ยแน่นอนแบบเราก็ต้องอาศัยแรงบันดาลใจแบบในการสร้างสรรค์งานเนาะทีเนี้ยอย่างเวลาที่เราท้อมากๆเราเศร้าหรืออะไรเงี้ยมีวิธีหรือว่ามี power source แหล่งพลังงานยังไงในการที่จะ recharge energy ของเรา
คือความแปลกของผมก็คือถ้าผมยิ่งเศร้ายิ่งเซ็งผมก็จะได้งานใหม่ๆซึ่งมันก็แอบเศร้าเหมือนกันผมเคยแบบไหว้พระบอกว่าเออบางทีชีวิตมันไม่ต้อง
อืม อืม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  <chuckles> เศร้าขนาดนี้เหรอ
hurt ขนาดนี้ก็ได้เพราะว่าเศร้ามาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คือตอนเศร้าอย่างเงี้ยเราเรามี
เออ
แรงบันดาลใจในการผลิตงานต่างๆได้แบบมากขึ้นเพราะว่างานหลุมดำมันเริ่มจากเหมือน
อืม อืมอืมอืม
depress ด้วยมันเหมือนการแบบไม่มีทางออกอะแล้วถ้าบางทีเราเศร้าเรารู้สึกว่าเออมันมาอีกแล้วมัน
อืม
ทางออกของเราคืออะไรเราก็ผลิตงานที่เหมือนเราออกไปเจอโลกที่มันดีขึ้นอ่ะเราก็จะได้งานใหม่ๆ
อืม อืม อืมอืม อืม
แปลว่างานผมมันก็เริ่มมันก็มาจาก depress อยู่แล้วอะไรเงี้ยแปลว่า
อืมอืมอืม
<laughs> ตอนเศร้านี่คือได้งานเยอะมากแต่บางทีก็แบบ ขอไม่เศร้าบ้างได้ไหมขอแบบชิลๆแต่แบบตอนที่ผม happy มากบางทีผมก็อยากอยู่เฉยๆอยากไปเที่ยวไม่ได้อยากอยากทำงานอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่าคาดว่าศิลปินส่วนใหญ่อะค่ะก็คงอยากจะให้งานของตัวเองเนี่ยเป็นถูกยอมรับแล้วก็สะสมนะคะจากนักสะสมทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็พอทราบว่าคุณก้องกานเองเป็นหนึ่งในแบบว่า favorite artist ของ ซี อี โอ Apple
เออ
Tim Cook นะคะเพราะว่า
ไม่ไม่รู้เคยรู้ไปหรือเปล่า
โอ้ยเขาเขียนไว้เลยนะ
เขาเคยซื้อครับ
ใช่แล้วเขาก็ซื้องานสะสมงานคุณก้องกานเช่นเดียวกันคุณก้องกานมองตัวเองอะค่ะว่าณตอนนี้เราเดินทางไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วหรือยังอะคะ
อืมผมรู้สึกว่าเป้าหมายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะครับคือผมไม่ได้แบบฝัน
อืมอืม
สูงเกินไปแต่ก็แบบไม่ได้ต่ำเกินไปก็เหมือนแบบ
อืมอืม
ฝันไว้แบบไกลสักนิดนึงแต่พอเราได้แล้วเราก็มองไปอีกอ่ะ
อืม อืม อืมอืมก็คือที
เออมันมัน
step by step อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่แต่แบบจะถามว่าแบบอืมสมหวังคืออะไรแบบมันก็มันก็ยากเนาะเพราะว่าคนเราแบบบางทีมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องมี
อืม
ความฝันเพิ่มเติมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
มันก็จะเหมือนโตขึ้นเรื่อย
ค่ะค่ะแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้พอใจกับจุดที่มาถึงตรงนี้แล้วหรือยังอะคะ
ๆก็พอใจนะครับพอใจ
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้หยุดนะครับ
แล้ว อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> คนละเรื่องอะ
ก็เราก็ฝันต่อเนาะใช่โอเคเพราะฉะนั้นเอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะคะอยากรู้มากเลยอ่ะคือเพราะเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแบบภาพจำของงานของก้องกานอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ก็คือจะเป็นหลุมดำเคยคิดบ้างไหมคะว่าวันหนึ่งเราอาจจะเปลี่ยน identity เราหรือเปลี่ยนภาพจำเนี้ย
ครับ
โดยการที่สร้างเป็นภาพจำใหม่
คือผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการแบบ เดินทางการเติบโตมากกว่าจริงๆอ่ะถ้างานหลายงานผมอ่ะก็ไม่ได้มีหลุมดำแล้วนะแต่อาจจะมีฟอร์มแบบวงรีฟอร์มอะไรที่มันโผล่ออกมาอะไรเงี้ยคือผมว่ามันมันมันตามเวลาอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ยึดติดกับ
อืม อืมอืม อ่าอ่า ค่ะ อืมอืม
หลุมดำอยู่แล้วแต่แบบว่ามันต้องค่อยๆเหมือนแบบ
อืม
transform ไปว่าเราอยากวาดอะไรต่ออะไรเงี้ยครับมันเหมือนค่อยๆเป็น step
อืมอืม อืมอืมเพราะฉะนั้นเราน่าจะได้เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแน่นอนจากการที่เราโตขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็อยากให้คุณก้องกานฝากผลงานที่กำลังจะมีออกมาอย่างเงี้ยค่ะว่าไม่รู้แฟนๆเราจะได้รู้ว่าเราจะมีอะไรได้ติดตามจากคุณก้องกานบ้างอะค่ะ
อืมถ้าของปีนี้ครับก็จะมีเอ่อ
ค่ะ
solo exhibition ที่เกาหลีเดือนเดือนน่าจะเป็นเดือนเมษครับ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็อาจจะมีโซโล่ที่ แอล เอ
อืม
ประมาณ September
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบ
ค่ะ
มี group show แบบ
อืม
ตาม art fair ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วมีงานไหนอยากจะฝาก โดยคอนเซปต์ไหนแนวคิดไหนที่แบบเอออยากจะฝากเอาไว้ไหมคะ อืม
จริงๆงานงานในแนวนี้ผมเล่นกับอ่าเขาเรียกว่า depression เยอะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบเราเริ่มงานจากความตั้งคำถามความเศร้าแล้วเหมือน
ค่ะอืมอืม ค่ะ
หลังๆเราพูดถึงการวาร์ปเข้ามาแบบหาตัวเองเพราะว่าเราพูดถึงวาร์ปเอาไว้ข้างนอกแบบเยอะแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ผมก็รู้สึกว่าจะมา work work เกี่ยวกับเรื่อง depression อะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเออปัญหานี้มันก็ค่อนข้างหนักกับ
ค่ะ อืม
คนสมัยใหม่อ่ะ
อืมอืม
ไม่รู้ว่ามัน ก็ก็จริงๆก็รู้แหละว่าเพราะอะไรแต่แบบว่ามันก็กราฟมันก็ขึ้นทุกปีนะเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าหรือแบบความแบบ
อืม อืม
depress เพราะว่าสังคมต่างๆด้วยไม่ใช่แค่ในประเทศแต่เป็นแบบ
อืม
ปัญหาระดับแบบว่าโลกอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากเอาเรื่องนี้มาทำนะครับ
ค่ะ ถ้าต้องให้คุณก้องกานนะคะเลือกมาสามอย่างนะคะที่มีอิทธิพลหล่อหลอมให้มาเป็นคุณก้องกานในทุกวันนี้คุณก้องกานคิดถึงอะไรคะ
สามอย่างเหรอครับ
ค่ะ
คิดถึง ชีวิต ประสบการณ์ของตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วก็การตั้งคำถามของตัวเองกับกับโลกกับสิ่งแวดล้อม
อืม อืม ค่ะ
แล้วอันที่สามก็น่าจะเป็นนิวยอร์ก
อืมอืม
เพราะว่านิวยอร์กเหมือนเราเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยเปลี่ยนให้เราแบบ
อืมอืม
ออกจาก safe zone แล้วก็เหมือนไม่มีทางแบบทางกลับหลังแล้วอะเราก็เลยต้องต้องทำต่อ
อืมอืม